อุ้ย
รอ
skin นี้มีได้แค่คนเดียว เปลี่ยนก่อน ได้เวลาจี้หอย คิดว่าจะไปเปลี่ยนชื่อเนี่ย มีคนตั้งยังว่าพี่เสดิร์ด
แล้วก็เป็นพี่ผีเล็กด้วยนะ
พี่เบิร์ดรู้เปล่า พี่เบิร์ดก็เป็นได้นะพี่พีเสดิร์ดอะ <laughs> พีเสดิร์ดไง <laughs> ทุกคนสามารถเป็นพีเสดิร์ดได้ ได้เวลาจี้หอย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
พี่ลานะพี่ลานะ stream แต่กี่โมงครับ ก็จนกว่าพี่คิวจะไปนะครับ
เอามันคุยกับตัวเองได้แล้ววะจังหวะนี้
อาจจะเป็น มันไม่ไม่พี่มันมีคนเขาเขามีคน
รันอีกแล้วเหรอ ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะเขาไม่เห็น
เออ
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไม่เห็นน้องเขาไม่เห็นน้องพี่เบิร์ดหนูไม่ชินมากมันตาสว่างเกินไปอ่ะตอนที่หนูดูพี่เบิร์ดมันไม่สว่างขนาด
<laughs> เขาไม่เห็นพี่เหมือนกัน แมรี่หลัง แมรี่หลังบ้านสองชั้นขาวดำหนึ่งทุกคนระวังนะ
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อแม่มาแม่แม่
ระวังแถวนั้นพ่อก็อยู่พ่อก็อยู่
พ่ออีแม่มาอีแม่มาพ่อก็มาอีแม่ก็มา
คือรถไฟทันไหม
ไม่ได้พี่เขาอยู่สองตัวเขาตีน้องตาย
พี่ขึ้นพี่ขึ้นไปปิดไฟสถานีสองให้
โอ้ ยคือที่เอาขนาดนี้ท้ออีหลานี่แม่
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยตายแน่ตายคนแรกอีกแล้วครับ
โอ้ยน้องกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปแล้วเหรอไปด้วยลัน
ไปแล้ว
ทันไหมวะเนี่ยไม่ทัน โอ้ยมันพาขี้มาฝาก พี่เอาตีนมาฝาก ชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วย
จงไม่เห็นหนูมันตามลันไปแล้วว่าสองตัวเลย
โอ้ย
อะไรจะขนาดนั้นครับ
โอ้ย
อยากได้เลยลันโซดี้อะไรขนาดนั้นครับ
โอ้ยเพิ่งปรับมาดาอีฟใครอ่ะโอ้โหสุดหล่อ
เออ ปั่นต่อดีกว่า
นาอีฟบอกว่าขอโทษนะเพื่อนฉันฉันฉันบังให้ไม่ได้แล้วล่ะ
เออ
รีบอะเราอะ
หนูหนูรีบพี่หนูรีบ
เหมือนรีบอะครับ
ขอบคุณที่สุดนะ
เฮ้ยขาวดำไล่นักสำรวจแลอยู่
สำรวจแล
เอ้ยขอเช็คน้องเสียงเสียงในไลฟ์รันเป็นไงบ้างคะเสียงใครดังไปไหม
อืม เสียงคิวแน่เลย
จะคนดังไป เฮ้ยมีคนรับประตูไปด้านหลัง
พี่ทัน พี่ทัน
วิขาวดำอยู่แถวนั้นอะประเด็นอะตีแน่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ thank you thank you
เฮ้ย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 
เฮ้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 
เฮ้ย
อะไรมันเป็นอะไรวะ
เออ
<laughs> มันเป็นอะไรวะ
เหมือนเหมือนเหมือนไปคุยกับแม่ซื้อเลย
<laughs>
หูล็อกไปแล้วพี่ขอ
อ้าว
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 อ้าวมีคนไม่บังว่ะเฮ้ย
อ้าว
คุณไม่สติเลยครับคุณร้าน
เฮ้ย เฮ้ยพี่
อ้าว
เฮ้ยนาอีฟนาอีฟมาช่วยนาอีฟน่ารักจังเลยอ่ะ
ขาวดำตีประตูเด้อ
พี่
อะไรอะไร
พี่ต้องอยู่พี่
อะไรอะไรอะไร
อือหือ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ทันไหมวะเนี่ย
ตามต่อ
มาแน่เลย มาแน่
อยู่เพื่อน้อง <chuckles>
เอ้า
ไม่
ขาวดำไม่มาว่ะ
ไม่
งง
ไม่เอาติดติดดิ
ช่วยด้วยพี่เบิร์ดจะติด
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่จะยิงให้
ติดโอ้ย อ้าว
จุ้ม
อ้าว อ้าว อ้าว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 
ลงไป
โอ้ยอย่าทำเพื่อนเรา เพื่อนเราเป็นคนดี คนดีจริงๆนะ อย่าทำร้ายเพื่อนเราเลย
ตีไม่ห่างเถิน
โอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้อะรันน่ะ
เออไอคนแบบนี้วะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
พี่เบิร์ดสอนน้องมาพี่
ตอนไหนเฮ้ย
ฮะ แย่ครับ
เย้
โอ้ผมนี่ยืนจิ้มนมโชว์เลยครับ
หนึ่งตัว
สวยเพื่อนสวย เดี๋ยวเราไปปั่นต่อแล้วเพื่อน
กระจกมหานครกระจกมหานคร
เอ้ย ต้องรีบซื้อฮิวไวก่อน
โอ้ย
เอ้ย เอ้ย
ครับสามเครื่องแล้วครับ
เหลือสามเครื่องเองครัช
แต่พี่ได้ยินเสียงของ
ฮิวไวมาครัช
พี่เสียงดังไปใช่ไหมของพี่เบิร์ดพี่คิวดังไปนิดนึงได้ได้ได้
แล้วมาแล้ว
นะ อะไร อะไรอะไร
ทำไมพี่รันโดนคนแรกตลอดเลยคะไปไปไปพี่พี่ พี่ขอโทษ
พี่รันบอกพี่รันก็อยากรู้เหมือนกันครับ
พี่ก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงอยากได้พี่ขนาดนั้นเหมือนกัน
เหลือหนึ่งเครื่องนะ เอ้ยสองเครื่องดิ
ก็นันนาเซก็นันนาเซก็นันนาเซเว้ย
ว้าว
เฮ้ย
คลัช
โอ้ยไม่มีอะไรไปช่วยสำรวจแหละ
สุดจัด
นักสู้หมดแหละ
รวดแหล่
อะไรนะเรนพี่เอาของมาฝากว่ะ
ช่วยโซลันอยู่เนี่ย
ฮะ มันเออเออโอเค
เอ้ยเอ้ย
trade ครับพี่ trade อ่าอ่า
เอ้ยโอเค
trade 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 มันไม่
เฮ้ย ไม่เอาห้องวีนะเพื่อน โอ้โห บอกไม่ได้เลย เพื่อนบอกได้เลย I give you
เอ้ย เอ้ยก็เอาดิครับก็มาดิครับก็มา
โอ้โหฝั่งนู้นคนเดียว
โอ้โห
สุดยอด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ล็อกอยู่เนี่ย
มากันเป็นล้าน
ล็อกอยู่
พี่เสด็จครับอยู่หนูที่ครับ
หิวไม่ได้ค่ะ
รถรถใครปั่นพี่
รอช่วยเพื่อนอยู่ค่ะ
อ๋อมีเพื่อนปั่นอยู่คนหนึ่ง
ไปไปไปรัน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 ไป
หนูอยากไปจีหอยเหมือนกันนะข้างล่างน่ะ
ผมมันดักว่ะ
อืม
คุณนักมายากลคะ มีของหรือเปล่าคะ
มีมีน้ำหมากครับ
โอ้ยเขาเห็นดิฉันค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมช่วยได้ครับไม่ใช่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะเพื่อน เอ้าเพื่อน โอ้ไม่
มันเปลี่ยนเป็นตัวขาวค่ะ
ของ
อืม
เอ้ย ได้เวลาจี้หอย ลงมาแล้วเพื่อน
ไม่ได้ไอ้บ้าเกือบตาย
เอ้ยบังบังอือ
อุ้ยเอาเลย บังบังใคร บังใคร บังเออ บังเรา บังใคร ไปไป
ตกลงบังใครพี่
ไปเลย ไปเลย
บังใคร
บังใคร บังเรา ใครไม่บัง เราบัง ใครไม่บัง เราบัง สวยไปเพื่อนไป
ตกลงใครบัง
วู้ฮู้
บังใคร
เอ้ยไม่ทัน
บังเรา
ก็
เออ
ดีใจ
เออ
อือ
ปิ๊บปิ๊บมันปิ๊บปิ๊บมันจะยาวไปไหนวะเนี่ยโอ้ย
อือ นั่นสิ
พี่เบิร์ดอยู่ไหนฮิวน้องจี
เอ้ยฮิวก่อนอ้าวคนนั้นรอดเหรอคนนั้นไม่ตายเหรอ
ยังยังพี่ยังมีชีวิตอยู่
โถ่เอ้ย
ไอแอมอะไรไอแอมอะไร
เหลือสองเครื่องอ่ะลันปั่นหน่อยวิ
เดี๋ยวที่เดียวน้องเพิ่งน้องเพิ่งรอดชีวิตออกมาเดี๋ยว
<laughs> อ้าวอเลน
แปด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 
เฮ้ยรอบนี้พี่มีปืนอเลน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลดเสียงให้นะ
ไม่ไม่ไม่พี่มันเอาน้ำสะดวกได้ต่อเฮ้ยมาเอาน้องแทนพี่ชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ซื้อปืนให้พี่ซื้อปืนให้ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถอะนะ
พี่ได้
จริงเปล่า
พูดจริงนะจ๊ะ จะเอาไปยิงขาวดำ
จ้ะ
จ้า
จริงปะ
ใครปั่นครับ แพทปั่นเหรอ
เฮ้ย มีผู้ชายมาหาเตง
โอ้ยโดนตี
ผมอยากไปวิ่งฮิวเพื่อนจังเลยอะครับแต่ผมต้องรอช่วยคนนี้อะครับ
ช่วยสิครับช่วยเพื่อนก่อนครับ
ยี่สิบเจ็ดวิอะครับผมเปิดกล่องรอแล้วกันนะครับ
ครับ
นะครับ
มีคันไปไหมนะครับมีคนปั่นไหมล่ะครับน่ะ
มีคนเดียวอะครับ
มีครับมีอยู่ครับ
โอ้ยเปิดเข็มได้เข็มมาครับ
ทำไมเพื่อนอยู่นาน
แทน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 เทเดเด เทเดเด
ใช่เลย
เดเด
เดเดเดนเดนดูเดนดัน
เอา เอา แม่งหลอกเพื่อนได้ด้วยว่านึกว่ายังไม่ดึงโถ่เอ้ยเฮ้ยอเลนอเล
ปั่นเครื่องไว้
นอเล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 นอุจจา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 
บ้าบ้าบ้า
ฮับะฮัจจะบะฮัจจะบะ ฮัจจะฮัจจะ
ไอ้นี่ไอ้นี่
อเลนอเลน อ้าวเออสวยโอ้ยจะตายแทน
รันไม่ใช่รันพี่วิ่ง
เออ
เดี๋ยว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 
เออ ไปอเลนไปเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ขาวดำอย่าอย่าอย่าไปเอาคนนู้นดิวะมาเอาคนนี้ทำไม มาเอาคนนี้ทำไม
เปลี่ยนเป้าหมาย
ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอุ้ยอุ้ยไปเอาอเลนแล้วสวย
เป้าหมายระวัง
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละอืม
พี่ หนูบอกแล้วว่าแมวมันมีตีคูลดาวน์พี่ก็ไม่เชื่อน้องพี่เดินมาให้เขาตีอีกแล้วอะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
มีคนล้มครับ
อุ้ยอุ้ยขาวดำชาร์จขาวดำชาร์จไปหาไปหาทางแมรี่อเลนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่บ้านสองชั้นพี่
เอ้าอยู่ในบ้านเอ้าอเลนเองเหรอที่อยู่ในบ้านสองชั้นน่ะ เอ้ามันมันมันผ่านอเลนไปเลยเหรอ มามาแม็กพี่ฮิวเอง
ครับผมต้องการ
เก้าเก้า
มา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 เอาเอาเอา อู้ได้เวลาจี้หอย
ได้เวลาซื้อจะเลียงหลุมอยู่ไหนนะ
ได้เวลาซื้อปืน
อุ้ยหลุมอยู่ข้างใกล้กระเวงเลยนี่
หลุมอยู่ข้างแฉลงสวยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาซื้อปืนแป๊บ
อยู่
แล้วทำไมมีพ่อมาอยู่ตรงนี้ด้วยนี่
มันมัน เอานี่กันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันซื้อปืนแป๊บหนึ่ง
ว้าว เฮ้ย เฮ้ยพี่ละ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยจะชาตีอะไรยังกันอ่ะ
นี่หยังนี่หยัง
โทษชาแรงมันอยู่ข้างๆไอ้นี่เด้อ
ใครได้แฉลงไปน่ะ
อยู่ข้างๆลุมเลยเด้อ ข่อยเองข่อยเอง
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
พี่เบิร์ดเบิร์ดไปค่ะ
ไปจีหอย ข่อยจีเหี้ยวเอง
เขาข่อยเองข่อยเอง
เปิดประตูทางหนึ่งให้เผื่อไว้
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่ออยู่
สะพานปะ
สไลด์เดอสไลด์เดอ
เอาสไลเดอร์เหรออ๋อ
ตามมาแล้ว
ไม่นะ รับจ้างมีคนโดนนั่งไปแล้ว
รัน ทิ้งของไว้เปล่าเราอะ
เอ้ย
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงพี่โบกับเปลวไฟขอบคุณค่ะ
รันไปก่อนรันไปก่อนรันไปก่อน
นี่นะนายอีฟ
พี่หมอหมอใครอะหมอคือใครอะ
หมอพี่เองพี่เองพี่เอง
นายอีฟอย่าลืมไปช่วยนายอีฟนะครับ
พี่น้องวางน้องวางให้เดี๋ยวน้องวางให้ ต่อทีพี่ต่อทีอยู่นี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 ่น้องอยู่นี่
ไอ้ใส่โค้ง
ต่อที
ไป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 
อ้าว เปิดตอบแป๊บ
ไหนวะเฮ้อเออเออเออรันรันพี่ว่ามันไม่ดีนะรัน ของอยู่ไหนอะรันของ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 
อยู่
แรกอยู่ไหน
น้องเพิ่งเก็บมาจะเปิดต่อ ต้องเอาน้องลุกขึ้นมาพี่น้องเดี๋ยวน้องวางให้คนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ซื้อพี่ซื้อของแป๊บนึงพี่ซื้อน้ำหอมแป๊บพี่จะฮิวรักฮิว
ได้ได้ได้เฮ้ยอะไรอยู่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ได้ได้แล้วเราไม่ออกประตูกันเหรอจะว่าไป
อะไรมีปืนปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีมี แฉลงอะแฉลงอะ
อยู่กับน้องไม่มีของวางพี่
ป้า
ใกล้ลุกได้ยังใกล้ลุกได้ยัง
อ้าว กะยังพี่ยังเพิ่งลุกมา
โอ้ถ้าโดนนะจะฟ้อง
พี่พี่พี่ไปฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อน
จีเอ็ม ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องวางไอ้ลูกลับปี้อยู่ไหนวะหาลูกปี้ไม่เจอ
ว้าย โอ้ยพี่ขโมยลูกลักบี้ไปนู่น
แล้วหนูจะวางยังไงพี่
เออ
ลักบี้อยู่ตรงนู้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เจ็ดสองเจ็ดสองเล่นด้วยค่ะพี่ลาเดี๋ยวหนูเข้าเกมรอตอนนี้ยังไม่เปิดจอตอนนี้คนเต็มนะคะขอบคุณสำหรับดาว
อุ้ยข่าวดำมา
มันอุ้มแล้ว
เราไม่ออกดีๆกันเหรอ
ไปด้วย
ไปเพชรฉันเลือกนาย
ถ้ามีไทยจะดีมาก ใครเขาบอกไทยกันเกมเนี้ย
ไม่มี โอ้ใครเขาพบกัน
พี่ชนะอยู่ที่น้อง
ได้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 
ถ้าเกิดน้องตาย ผลรู้ว่าเอาไปเลย
ได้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 อุ้ยพ่อมาทั้งพ่อทั้งแม่
มันจะอยู่ตรงเก้าอี้นี้พอดีพี่
ทั้งพ่อทั้งแม่เลย
น้องตายแล้วน้องตายแล้ว
เออ ทำไมเราไม่ออกประตู
น้องก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
ประตูชาย แล้วประตูชายหนึ่ง
แฉลง แฉลงอยู่ตรงตรงที่น้องตาย
ได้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 พี่พี่ดักพี่ดักพี่พี่ดัก
ได้เวลาน้องกินข้าวแล้ว
เราพี่เบิร์ดล่ะ
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
นั่งอยู่บนเก้าอี้พี่
ไม่เราพี่เบิร์ดล่ะใครจะช่วยพี่หมายถึง ซื้อของแป๊บนึงเดี๋ยวไม่รอดแป๊บนึงแป๊บนึงพี่เบิร์ด แคมจัดเลยประหลัดบอกอุ๊ยอเลน
โอ้โห ถ้าเจ้าจะรุมอย่างนี้ฆ่าข้าเถอะ
อุ้ย แคว
ถ้าข่าไม่ข่าเจ้าเจ้าก็คงจะข่าค่ะ <laughs>
แล้วค่ะคำ
เฮ้ย
พี่
แต่เจ้าฆ่าเพื่อนข้าก็จะฆ่า
เปิดยังเปิดยังไม่เปิดอีกเหรอ
ยังยัง
ยังพี่
มันต้องมีมันต้องมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนหยิบแฉลง
ใครไม่รู้ใครหยิบไปแล้วอ่ะ
เอ้ามีคนหยิบไปแล้วเหรอ
นั่นแหละพี่กับพี่เบิร์ดอะ
เอานี่ไงนี่
นี่ไงนี่ไงเขาเปิดอยู่เขาเปิดอยู่ครับเขาเปิดอยู่ครับ
เพื่อนเปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
เลยออกเลย
แม่มดสาวแสนสวย
รู้เลยว่า บาย
เออเลยเออเออเออ
น้ำเนียนไหมพี่
เออวัดซับเหมียนหิวไหมหิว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 เลยหิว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 
เฮ้ยแล้วเอเลนนะ
เอาเลนลาก่อน
อ้าวอเลนตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ระวังผู้ชายเขาไป
แม่ลี
ระวัง
เธอหิวก่อนจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย น่ะเธอทำไมไม่ฟังเรา
ไม่
ไม่ต้องช่วยน้อง
อเลนตายยังอเลนตายยัง
จะเฟสสองพี่ ไม่ต้องช่วยน้องเลย
ข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็คงจะฆ่าข้า
พี่
อเลนเธอก็เป็นได้นะพีเสดิร์ดนะอเลนไป
พี่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ยึดรอยเท้าเองเดี๋ยวพี่ยึดยึกยักรอยเท้าอเลนแม่งไปไหนแล้ววะโอ้โหแม่งหลอกเพื่อนกันเองด้วยมองไม่เห็น
เอเลน ดอกท่อ
โอ้โห
เฮ้ยพี่
พี่ไปด้วยพี่ไปจีหอยด้วย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันจะตี
สวัสดีค่ะแม่
พี่เบิร์ดต้องให้พี่คิวบล็อก
อ้าวมันไปไหนแล้วอ่ะเพื่อน อ้าวว่าจะบล็อกให้อ้าว
นั่นนั่นพี่เบิร์ดพี่นั่นพี่เบิร์ด
อ้าวพี่เบิร์ดอ้าวพี่เบิร์ด
พี่
ไม่ไหว
ขาวดำอยู่หน้าประตูพี่เบิร์ด
พี่พี่
ใช่
นั่นมันพี่เบิร์ดนั่นมันพี่เบิร์ด
ใช่ใช่
พี่เบิร์ดขับพี่เบิร์ดขับน้องมาช่วยแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนเสียงไปกับฟอกายแหละดูออก
มันไม่เห็นผมหรอกครับผมจะออกประตูแล้วครับจะออกประตูแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวน้องดึงขาวดำให้อยู่พี่ขาวดำไม่มาช่วยลุมพี่อยู่กับน้องอยู่กับน้อง
พี่อะดิ
อยู่น้องอยู่น้องอยู่น้องน้อง
อยู่ตรงไหนวะ
ขาวดำก็อยู่กับน้องไงแต่แมรี่อยู่ประตู
เบิร์ดเป็นอยู่หน้าประตูรออยู่นะพี่เขาออกไปให้แล้ว
โอ้ยออกมาได้นะออกมาได้ตรงท่อเนี่ย
อ้อมอ้อมลงหลุมอ้อมลงหลุมเขายุกกันอยู่อ้อมลงหลุมพี่อ้อมลงหลุม
เออ เออเออเออใช่ใช่ใช่เดิน
อ้อมลงหลุม
ถอยเดินถอย
พี่ทีมไปก่อน
เดิน เดิน
น้องบอกให้หนึ่งพี่อ้าวพี่บอก <laughs> น้องไม่รู้จะช่วยพี่เบิร์ดยังไงพี่
ตาย ตายแล้ว
บอลไม่มีเสียง
พี่เบิร์ดพี่พี่เบิร์ด
อืม
ขอต้อนรับสู่นรกพี่
เฮ้ยพี่เบิร์ดแต่เราชนะนะพี่นะ
กำลังบอกเบอร์
ใช่พี่
เราชนะนะพี่นะ น้องแบบเสียปืนช่วยเพื่อนไปเยอะมากเลยพี่น้องไม่เหลือปืนช่วยพี่เบิร์ด